สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ถังซานกล่าวต่อว่าด้วยความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงและเสี่ยวเหมยมันจะง่ายกว่าที่จะอธิบายจากฝ่ายจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะอย่าลืมว่าทั้งจักรพรรดิปีศาจคิตตันฟีนิกซ์และจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะ ต่างก็เป็นจักรพรรดิของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกฟีนิกซ์จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ยังคงไม่เชื่อและถามว่าสำหรับปีศาจไฟอมตะมีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับจิ้งจอกสวรรค์มาโดยตลอด เขาจะเปลี่ยนวิถีทางของเขาเพียงเพราะความสัมพันธ์ทางสายเลือดนี้ได้อย่างไรถังซานกล่าวว่าภายใต้สถานการณ์ปกติ น้ำหนักเพียงเท่านี้ไม่ควรจะเพียงพอแต่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ไฟอมตะข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับการสนับสนุนของเขาก็คือสามารถเห็นความหวังในเสี่ยวเหมยได้ถ้าข้าเดาไม่ผิดจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์จะต้องปล่อยให้เสี่ยวเหมยต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์ไฟอมตะในการประเมินครั้งก่อนเสี่ยวเหมยพิสูจน์ตัวเองด้วยการคว้าชัยชนะ สิ่งมีชีวิตที่เพิ่งจะมาถึงระดับเทพสามารถเอาชนะราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จากเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์ไฟอมตะและเขาได้มองเห็นศักยภาพนี้ด้วยตาของเขาเองยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าเสี่ยวเหมยจะเป็นสายเลือดของเผ่าพันธุ์นกยุงแต่รากเหง้าของเธอยังคงเป็นของเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์อยู่ในกระดูกของเธอจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอกลายเป็นจักรพรรดิในอนาคตและได้รับสายเลือดของนกฟีนิกซ์กลับคืนมาสถานการณ์จะเป็นยังไงเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์จะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมด้วยการมีสามจักรพรรดิในหนึ่งเผ่าพันธุ์และจะมีเมืองเคอรีเพิ่มขึ้นมา แม้ว่าเสี่ยวเหมยยังคงมีความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นมิตรกับเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์ตราบใดที่ประสบการณ์ชีวิตของเธอชัดเจนและเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์ทุ่มเททรัพยากรให้เพียงพอทำไมพวกเขาถึงจะไม่สามารถเอาชนะใจเธอได้นี่ที่เรียกว่าเลือดข้นกว่าน้ำดังนั้นเพื่อความเป็นไปได้ที่จะมีสามจักรพรรดิในเผ่าพันธุ์เดียวข้าคาดเดาว่าตราบเท่าที่เสี่ยวเหมยผ่านระดับที่หนึ่งจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะก็จะสนับสนุนเธอเพราะคำวิงวอนของจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงและการตัดสินใจของเขาเอง เมื่อฟังการวิเคราะห์ของถังซานมุมปากของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็กระตุก ช่างฉลาดราวกับปีศาจจริงๆเจ้ามีวิจารณญาณที่แข็งแกร่งมากแม้ว่าเจ้าจะไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่ทุกอย่างก็เกิดขึ้นตามที่เจ้าจินตนาการไว้เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แล้วในเวลานั้นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จินเฟิงและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ไฟอมตะก็มีการสบตากันอย่างแน่นอนการเปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นั้นเป็นส่วนหนึ่งของการคำนวณของเจ้าและมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยถังซานมองไปที่เหมยกงเจอและเห็นได้ชัดว่าต้องใช้เวลาพอสมควรสำหรับเธอในการยอมรับว่าราชาปีศาจนกยูงไม่ใช่พ่อของเธอแต่เป็นจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงที่เป็นพ่อของเธอเองเสี่ยวเหมยเจ้าจำสิ่งที่ข้าสัญญาไว้กับเจ้าตอนนั้นที่ข้าพูดกับเจ้าได้หรือไม่ ถังซานพูดเบาๆเหมยกงเจอมองเขาด้วยน้ำตาและพูดว่า เจ้าพูดว่าอะไรถังซานกล่าวว่าเมื่อข้าได้ทะลุทะลวงไปถึงระดับเทพแล้วเมื่อราชาปีศาจนกยูงตายข้าพบวิธีที่จะรักษาจิตสำนึกของเขาได้ ตอนนี้ข้าควรมีความมั่นใจในการฟื้นคืนชีพของเขาแม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะสูญเสียไปแต่เขาน่าจะสามารถอยู่รอดได้แม้ว่าเขาจะมีจุดประสงค์ที่เมตตาเจ้าแต่เขาก็เลี้ยงดูเจ้าและสอนให้เจ้าเป็นอย่างที่เจ้าเป็นอยู่ตอนนี้ดังนั้นข้าจะช่วยให้เขาฟื้นคืนชีพด้วยวิธีนี้ข้าสามารถตอบแทนพระคุณที่เขาเลี้ยงดูเจ้ามาเพื่อเจ้าได้แต่ทว่าเขาได้วางแผนที่จะต่อต้านเจ้าดังนั้นหลังจากที่เราทำให้เขาฟื้นคืนชีพแล้วเจ้าไม่ต้องเสียใจเราจะไม่ได้เป็นหนี้อะไรกับเขาเลย เมื่อได้ยินสิ่งที่ถังซานพูดดวงตาที่สวยงามของเหมยกงเจอก็สดใสขึ้นเล็กน้อยสำหรับจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงข้าคิดว่าเจ้าจะประทับใจเขาได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับแม่ของเจ้ามากกว่าป้าฉินจะเต็มใจที่จะให้อภัยเขาหรือไม่เธอคือกุญแจสำคัญหลังจากกลับไปแล้วสามารถถามแม่ของเจ้าได้ว่าคิดอย่างไร ตกลงเหมยกงจือพยักหน้าเบาๆตอนนี้เธอรู้สึกสับสนเล็กน้อยแต่หลังจากที่ถังซานจัดการมันออกไปในที่สุดเธอก็รู้สึกดีขึ้น ผู้อาวุโสมีอะไรจะถามอีกหรือไม่ถังซานถามจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวมองดูเขาอย่างลึกซึ้งและพูดว่าแน่นอน ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะตอบคำถามบางข้อของข้าแต่เด็กน้อยเจ้าเปิดเผยอะไรมากมายต่อหน้าข้า ถังซานยิ้มและพูดว่าท่านเป็นท่านตาของเสี่ยวเหมยพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวโบกมือและพูดว่า นี่คือสิ่งที่ข้าอยากจะบอกเจ้าหากเพื่อเหมยกงเจอสิ่งที่สำคัญที่สุดหลังจากที่พวกเจ้ากลับไปคือการลดทอนความเป็นมนุษย์ เหตุผลหลักที่ทำให้การรายงานตัวของเธอเป็นเรื่องยากมากก็คือเสี่ยวเหมยมีสายเลือดมนุษย์อยู่ในร่างกายของเธอมิฉะนั้นหากเธอต้องการประสบความสำเร็จในการรายงานตัวก็จะเป็นเพียงพิธีการ หากเธอต้องการเป็นจักรพรรดิในอนาคตเธอจะต้องผ่านกระบวนการการรายงานตัวของจักรพรรดิด้วยเฉพาะในกระบวนการนี้เท่านั้นที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสจะยอมรับเธอได้ หากสายเลือดมนุษย์ของเธอชัดเจนและเธอก็คิดว่าเธอเป็นมนุษย์จริงๆเธอก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้ในการทดสอบและได้รับอนุญาตให้เป็นจักรพรรดิดังนั้นมันจะเป็นประโยชน์ต่อเธอจริงๆเมื่อเธอกลับมาเจ้าจะต้องวาดเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างเจ้ากับมนุษย์โดยเฉพาะเจ้าถังซานถ้าข้าบังคับให้พวกเจ้าเลิกคบกันเสี่ยวเหมยอาจจะไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นข้าจึงอนุมัติให้เจ้าอยู่กับเธอได้แต่เจ้าจะต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเธอมองเผินๆเจ้าไม่สามารถปรากฏตัวได้อย่าให้ใครรู้รู้ว่าเธอมีคู่ครองที่เป็นมนุษย์ถ้าเป็นไปได้เจ้าก็ควรจะเปลี่ยนสายเลือดด้วยแสดงให้เห็นมากขึ้นเพื่อที่เจ้าจะได้ก้าวต่อไปเพื่อที่เธอจะได้มีตำแหน่งในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสในอนาคตและก้าวไปสู่จุดสูงสุดด้วยศักยภาพของเธอมันเป็นไปได้สำหรับเธอ การฟังจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวคำพูดของเขาถังซานอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและมีความดื้อรั้นมากยิ่งขึ้นในสายตาของเหมยกงเจอ ไม่ข้าต้องการเป็นมนุษย์ข้าเป็นมนุษย์มาโดยตลอดและข้าก็มีสายเลือดของมนุษย์ที่แท้จริงและเป็นสายเลือดหลักของข้า เหมยกงจือพูดเสียงดังเจ้ามันบ้าไปแล้วจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวตะโกนด้วยความโกรธขัดจังหวะเธอ อะไรเป็นสิ่งที่ดีในการเป็นมนุษย์มนุษย์นั้นอ่อนแอและได้เป็นเพียงทาสเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงเผ่าพันธุ์ปีศาจนกฟีนิกซ์เผ่าพันธุ์ปีศาจพยัคฆ์ขาวเผ่าพันธุ์ไหนๆก็มีความรุ่งโรจน์และมีเกียรติมากกว่ามนุษย์ถึงร้อยเท่าทำไมเจ้าถึงดื้อรั้นเช่นนี้มีความไม่พอใจอย่างมากจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส เจ้าต้องการทำอะไรนำมนุษยชาติไปสู่การกบฏงั้นเหรอเจ้าควรจะตีตัวออกห่างจากมนุษยชาติอย่าสร้างปัญหาให้กับมนุษย์ในกรณีนี้แม้ว่าพวกเขาจะเป็นทาสอย่างน้อยเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็สามารถดำเนินต่อไปได้ถังซานขมวดคิ้วและความรู้สึกไม่สบายใจที่เขาพบเมื่ออยู่ในถ้ำก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในหัวใจของเขา ผู้อาวุโสเราเป็นมนุษย์นี่เป็นความจริงที่เถียงไม่ได้ในหัวใจของปีศาจและภูตวิญญาณในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสมนุษย์เราจะต้องเป็นทาสตลอดไปใช่ไหมความคิดนี้ฝังแน่นมานานแล้วปีศาจและภูตวิญญาณเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้หรือไม่และปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียมกัน นี่เป็นไปไม่ได้จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวโบกมือผู้ปกครองที่แท้จริงของทวีปนางฟ้าสามารถเป็นได้เพียงปีศาจและภูตวิญญาณเท่านั้นและเผ่าพันธุ์อื่นๆก็เป็นทาสและข้าราชบริพาร เจ้ายังต้องการยกระดับฐานะของมนุษย์ให้ทัดเทียมกับเผ่าพันธุ์ปีศาจและภูตวิญญาณอยู่งั้นเหรอทันใดนั้นก็มีแสงแวบขึ้นมาในดวงตาของถังซานและเขาก็ลุกขึ้นจากโซฟาทันทีเหมยกงจือที่อยู่ข้างๆก็ตกตะลึง ถังซานมองดูจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวด้วยสายตาที่เคร่งครัดมีแสงเย็นวาบในดวงตาของเขาท่านพูดแบบนี้ท่านได้จัดการกับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในเมืองชั้นในแล้วงั้นเหรอเหมยกงจือตกตะลึงทันทีเขามองไปที่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวแล้วก็ถามว่าท่านตา จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวหรี่ตาลงเล็กน้อยแล้วมองไปที่ถังซานด้วยสายตาที่เย็นชา จิตสำนึกของพระเจ้าก็ระเบิดออกมาและกดเข้าหาถังซานทันที ข้าทำแล้วเจ้าต้องการทำอะไรใช่การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ของเจ้าถูกพังทลายลงไปแล้วนี่เป็นข้อตกลงสำหรับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่พูดคุยเพื่อที่จะให้เหมยกงเจอรายงานการทำหน้าที่ของเธอได้สำเร็จเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ถังซานก็รู้สึกราวกับว่ามีสายฟ้าดังขึ้นในจิตสำนึกของเขา ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากในใจ มันก็เป็นเช่นนั้นการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ถูกทำลายแม้ว่ามนุษย์จำนวนมากจะย้ายไปที่เกาะกลางทะเลแล้วก็ตามแต่ทว่าท้ายสุดแล้วยังมีมนุษย์เหลืออยู่นับหมื่นคนอยู่ที่นั่น นั่นคือการตั้งถิ่นฐานที่พวกเขาสร้างขึ้นมาด้วยความยากลำบาก สถานที่ที่มนุษย์สามารถอยู่อย่างสงบสุขได้ในที่สุด เหมยกงจือก็หน้าซีดทันทีและลุกขึ้นยืนและเธอก็พูดกับจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวว่า ทำลายงั้นเหรอคนพวกนั้นอยู่ที่ไหนคนพวกนั้นจะถูกทำลายหรือไม่ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างเย็นชาแน่นอนพวกเขากลายเป็นผงไปแล้วหากเจ้าตัดสินใจไม่ได้ข้าจะช่วยเจ้าตัดสินใจ ปัญหาตรงนั้นรับการแก้ไขแล้วหลังจากที่เจ้ากลับไปบริหารเมืองเคอรีให้ดีทำตามที่ข้าพูดและเป็นปีศาจอย่างถูกต้องและหยุดคิดเกี่ยวกับตัวเองในฐานะมนุษย์ ท่านฆ่าเขางั้นเหรอ ทันใดนั้นเสียงของถังซานก็เย็นชามากและเขาก็มองดูจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวด้วยสายตาที่เฉียบคมอย่างยิ่งดูเหมือนว่าจะไม่มีการตอบรับใดๆแต่ทว่าเขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดขึ้นว่า แล้วถ้าเป็นข้าล่ะจะทำไม ดวงตาของถังซานก็เปลี่ยนเป็นสีทองทันที ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนี่เลือดนี้มันจะต้องชดใช้ด้วยเลือดขณะที่เขาพูดสิ่งนี้จิตสำนึกของถังซานก็ระเบิดขึ้นและทันใดนั้นจิตสำนึกที่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวใช้ในการปราบปรามพวกเขาก็พังทลายลงและรัศมีอันรุนแรงก็ระเบิดออกมาออกมาจากร่างของถังซานและออกไปด้านหลังถังซานมีแสงสีขาวดำสว่างขึ้นหมุนอย่างต่อเนื่องและรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งก็ปรากฏขึ้น มันคือการรวมกันของพลังงานหยินและพลังงานหยางที่สว่างจ้าอย่างยิ่งรัศมีที่แตกต่างกันแปดวงล้อมรอบพลังงานหยินและพลังงานหยางสีดำและสีขาวสะท้อนถึงร่างกายของถังซาน จิตสำนึกของเขากลายเป็นรัศมีสีน้ำเงินเทิบปิดผนึกห้องฝึกฝนทั้งหมดอย่างสมบูรณ์แม้แต่กับผู้มีอำนาจเช่นจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวทุกคนรู้สึกหายใจไม่ออกและอดไม่ได้ที่จะดูหวาดกลัว แม้ว่าจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวจะคาดเดาแล้วว่าถังซานซ่อนความแข็งแกร่งของเขาไว้แต่เขาไม่คาดคิดว่าความแข็งแกร่งของเขาจะไปถึงระดับนี้ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวสัมผัสตัวเขายังไม่ชัดเจนว่าตอนนี้ถังซานมีความแข็งแกร่งระดับใดใช่มันยากที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกถึงความกดดันอย่างเห็นได้ชัดนี่ต้องเป็นสายเลือดระดับสุดยอดเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พยัคฆ์ขาวจำได้ชัดเจนว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กำลังพยายามหลอมรวมสายเลือดระดับสุดยอดถ้าอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นกับความผันผวนของสายเลือดระดับสุดยอดในเด็กที่อยู่ตรงหน้าเขาและมันเป็นสายเลือดระดับสุดยอดที่ทรงพลังมากนี่เป็นพลังงานหยินและพลังงานหยางที่แข็งแกร่งที่สุดที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์พูดไว้ว่าจักรพรรดิปีศาจจิตตันได้ฝึกฝนหากเขารอดชีวิตมาได้ดูเหมือนว่าเขาจะมีสายเลือดระดับสุดยอดนี้ใช่ไหมแต่ทว่าชั่วขณะหนึ่งจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวตกใจมากจนลืมไปว่าถังซานกำลังปราบปรามเขาถังซานเหยียดฝ่ามือซ้ายขึ้นและหอเจดีย์สีขาวแวววาวก็ปรากฏขึ้นมาจากฝ่ามือของเขาทันใดนั้นกาลเวลาก็เปลี่ยนไปและทุกสิ่งรอบตัวของเขากลายเป็นภาพลวงตาและจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็รู้สึกว่าความคิดของเขาดูเหมือนจะถูกแช่แข็งจากนั้นเขามองเห็นแสงสีม่วงในดวงตาของถังซานและจิตใจของเขาก็ว่างเปล่าไปชั่วขณะด้วยการสั่นไหวของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวภาพหนึ่งก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าถังซานและเหมยกงเจอหนึ่งในนั้นคือจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและอีกคนหนึ่งคือจักรพรรดิที่มีสีหน้าเศร้าหมองใต้ฝ่าเท้าของพวกเขาเป็นสถานที่ที่ถังซานและเหมยกงเจอคุ้นเคยเป็นอย่างดีซึ่งเป็นชุมชนของมนุษย์นอกเมืองเคเรแสงสีขาวพุ่งขึ้นมาในดวงตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และความผันผวนของจิตสำนึกที่น่าสะพรึงกลัวก็ถูกปล่อยออกมาพร้อมกับรัศมีสายเลือดบนท้องฟ้าหางจิ้งจอกขนาดเก้าตัวกระพือปีกในสายลมและความกดดันอันน่าสะพรึงกลัวก็ตกลงมาจากท้องฟ้าชั่วครู่ต่อมาอาคารและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนพื้นก็พังทลายลงทุกสิ่งกลายเป็นผงเหลือเพียงปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีความตื่นตระหนกเพราะทุกอย่างจบลงในทันทีใช่มันจบแล้ว พวกเจ้ากำลังแสวงหาความตายงั้นเหรอในขณะนี้เสียงคำรามที่รุนแรงดังขึ้นและเจตนาฆ่าอันสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมากวาดล้างหน้าจอออกไปถังซานข้ามควรและถอยกลับไปสองก้าวจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับรัศมีการสังหารอันน่ากลัวพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาทั้งหมดล็อกอยู่ที่ถังซานหอเจดีย์กาลเวลาอวกาศในมือของถังซานได้ปลดปล่อยพลังแห่งกาลเวลาอวกาศออกมาอีกครั้งปกคลุมตัวเขาและเหมยกงเจอและเคลื่อนย้ายเหมยกงเจอไปข้างหลังเขาทันที เขาจ้องมองจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเป็นโชคดีของท่านที่ไม่ใช่ท่านเป็นคนลงมือถ้าไม่เช่นนั้นข้าคงจะจัดการกับท่านจนถึงตายจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวไม่เคยถูกใครขู่คุกคามแบบนี้เขาจึงทนไม่ไหว จากนั้นเหวี่ยงมือขวาไปทางถังซาน มือขวาขยายใหญ่ขึ้นทันทีและรัศมีการสังหารอันน่ากลัวก็ควบแน่น และกลายเป็นรังสีเจ็ดดวงตบไปที่ร่างของถังซาน ครู่ต่อมาถังซานก็เคลื่อนไหวและทันใดนั้น ร่างกายของเขาก็พุ่งไปข้างหน้าสามฟุต ราวกับกำลังเคลื่อนย้ายใช่ มันสูงเพียงสามฟุต แต่ภาพติดตาก็ถูกลากออกไปด้านหลังเขา นี่คือการแปลงร่างจินเหมิง และการแปลงร่างไรเกอร์ รวมเป็นหนึ่งเดียวกันและหมัดของเขาก็ระเบิดออกมา ด้วยแสงสีทองสีขาว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ